สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวดีๆ มามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ชายแอบใส่ก้นบุหรี่ในอาหารหวังกินฟรี คิดไม่ถึงว่าเจ้าของร้านจะทำให้เขารู้สึกละอายใจ และยอมจ่ายค่าอาหาร2เท่า เมื่อไม่นานมานี้นะครับ เว็บไซต์ต่างประเทศได้นำเสนอเรื่องราวของชาวเน็ตท่านหนึ่ง โดยเรื่องราวระบุว่า หลายคนมักจะพูดว่า ต้นไม้ป่าใหญ่จะนกอะไรก็มีหมด วันนี้นะครับ เราจะมาแบ่งปันเรื่องราวสุดแปลกให้ทุกคนฟังกัน เรื่องราวมันมีอยู่ว่า มีลูกค้า4คนเข้ามาทานอาหารในร้านอาหารแห่งหนึ่งในประเทศจีน หลังจากนั้นนะครับก็เริ่มโวยวายเสียงดังหลังทานอาหารเสร็จ พวกเขาว่าตนเองเจอก้นบุหรี่ในอาหาร และขอให้ทางร้านไม่คิดค่าใช้จ่ายอาหารมื้อนี้เพื่อเป็นการชดเชย แต่ไม่คาดคิดนะครับว่าการกระทำของเจ้าของร้านในเวลาต่อมา จะทำให้พวกเขารู้สึกละอายใจมากๆ สามีของนางหวังซิ่วเหมย เสียชีวิตเมื่อหลายปีที่แล้ว เพื่อหาเงินมาเลี้ยงปากท้องของครอบครัว นางหวังได้ลงทุนเปิดร้านอาหารเล็กๆในเขตชานเมือง เพราะความห่างไกลจากตัวเมือง ร้านอาหารจึงขายได้ไม่ค่อยดี แต่ก็พอมีเงินพอได้ใช้จ่ายในครอบครัวเป็นเดือนๆไป ในตอนเที่ยงของวันนั้นนะครับ มีชาย4คนเข้ามาทานอาหารในร้านอาหารของนางหวัง พวกเขาได้สั่งกับข้าว6อย่าง และน้ำซุป1ถ้วย และยังได้สั่งเบียร์หลายขวดเพิ่ม นางหวังเห็นว่าพวกเขาขับรถมา เลยแนะนำพวกเขาว่า เห็นคุณลูกค้าขับรถมา ไม่กินเบียร์จะดีกว่ามั้ง ลูกค้าคนหนึงตอบกลับนางหวังอย่างไม่พอใจว่า เรารู้ดีนะ ไม่ใช่เรื่องของคุณ ไม่ต้องมายุ่งดีกว่า เห็นลูกค้าพูดแบบนี้แล้ว นางหวังก็ไม่ได้พูดอะไรอีก พอพวกเขาทานไปได้สักชั่วโมงหนึ่ง พวกเขาก็สั่งให้นางหวังยกน้ำซุปมาให้ นางหวังจึงรีบสั่งพ่อครัวทำน้ำซุป และยกมาให้พวกเขาทาน แต่อยู่ๆ พวกเขาก็เริ่มโวยวายเสียงดังขึ้นมาว่า เจ๊เจ๊มาดูนี่สิ นางหวังรีบเดินเข้าไปหา แล้วลูกค้าคนที่ใส่แว่นตาก็ถามเธอว่า ทำไมถึงมีก้นบุหรี่อยู่ในน้ำซุปล่ะ นางหวังจึงรีบขอโทษขอโพยยกใหญ่ และบอกว่าจะให้พ่อครัวทำน้ำซุปถ้วยใหม่มาให้ แต่ลูกค้า4คนนี้ไม่ยอม พวกเขาพูดอย่างโมโหว่า เรากินเข้าไปแล้วนี่ ตอนนี้ให้อะไรเรามาก็ไม่อยากจะกินอีกแล้ว คุณรู้ไหมบุหรี่มันมีพิษนะ นางหวังฟังแล้วไม่รู้จะทำอย่างไรดี เลยต้องพูดกับลูกค้าทั้ง4คนว่า งั้นน้ำซุปนี้ไม่คิดเงิน อาหารที่เหลือให้ส่วนลด 20% ได้ไหมคะ พูดแบบนี้หมายความว่าเราตั้งใจใส่ก้นบุหรี่เข้าไปในน้ำซุปหรือ ชายผู้ใส่แว่นตาพูดอย่างเสียงดัง นางหวังไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้มาก่อน ถึงแม้ว่าเธอเคยได้ยินข่าวมาก่อนเกี่ยวกับเรื่องมีเส้นผม หรือแมลงสาบในอาหาร คิดไม่ถึงจริงๆเลยว่า ตัวเองต้องมาเจอกับเรื่องแบบนี้ ในขณะที่นางหวังกำลังอึ้งไม่รู้จะทำอย่างไรดีลูกค้าทั้ง4คนลุกขึ้นมาแล้วเตรียมจะออกจากร้านไปนางหวังจึงรีบพูดว่าคุณลูกค้าคะฉันต้องขอโทษลูกค้าทุกท่านจริงๆไหนๆก็ทานข้าวกันเสร็จแล้วคิดเงินกันเลยดีกว่าไหมคะ ลูกค้าทั้ง4คนนั้นทำหน้าไม่พอใจและก็รีบเดินออกจากร้านไป นางหวังได้แต่ปล่อยให้พวกเขาไปต่อมาพ่อครัวรีบออกไปอธิบายกับนางหวังว่าเจ๊ครับผมไม่เคยสูบบุหรี่ในเวลาทำกับข้าวนะ นางหวังถอนหายใจแล้วตอบว่าฉันรู้ว่าคุณไม่สูบบุหรี่ในเวลาทำกับข้าวอีกอย่างบุหรี่นั้นก็ไม่ใช่ยี่ห้อเดียวกับที่คุณสูบพ่อครัวถามอย่างตกใจว่าพวกเขาตั้งใจใส่ก้นบุหรี่นั้นหรือ น่าจะใช่แต่ช่างมันเถอะเงินแค่200หยวนเองพูดเสร็จนางหวังก็ก้มหน้าไปเก็บถ้วยจานบนโต๊ะทันใดนั้นเองเธอก็พบว่ามีกระเป๋าสตางค์สีดำใบหนึ่งหล่นอยู่ใต้เก้าอี้เธอหยิบขึ้นมาเปิดดูพบว่ามันเป็นกระเป๋าสตางค์ของผู้ชายที่ใส่แว่นตา ในนั้นมีบัตรประชาชนใบขับขี่บัตรธนาคารและเงินหลายพันหยวนพ่อครัวเห็นแล้วพูดเล่นกับนางหวังว่าเจ๊ครับเจ๊ได้ค่าอาหารคืนมาแล้วล่ะ เจ๊เอาเงินสักหลายๆร้อยหยวนสิพวกเขาจะได้จดจำและไม่กล้าทำแบบนี้อีก นางหวังไม่ได้พูดอะไรเธอได้เก็บกระเป๋าสตางค์ไว้ที่เคาน์เตอร์แล้วกลับไปทำงานต่อสักพักต่อมาก็เห็นลูกค้า4คนนั้นขับรถกลับมารอบนี้พวกเขาเข้ามาที่ร้านถามนางหวังอย่างมีมารยาทว่า เจ๊เห็นกระเป๋าสตางค์สีดำใบหนึ่งไหมครับ นางหวังเงียบไปสักพักแล้วหันไปหยิบกระเป๋าสตางค์ใบนั้นออกมายื่นให้ผู้ชายที่ใส่แว่นตาด้วยรอยยิ้มว่าใช่ใบนี้ไหมคะลองเปิดดูของข้างในครบหรือเปล่า ผู้ชายที่ใส่แว่นตารับกระเป๋าสตางค์ใบนั้นไปแล้วรีบเปิดดูพบว่าไม่มีอะไรหายไป ทันใดนั้นเขารู้สึกละอายใจขึ้นมาทันทีแล้วหยิบเงิน400หยวนออกมาจากกระเป๋าสตางค์แล้วยื่นให้นางหวังว่านี่เป็นค่าอาหารของเมื่อกี้ครับ จากนั้นเขาก็พูดอีกว่าจริงๆแล้วก้นบุหรี่นั้นความจริงคือ ไม่ต้องพูดอะไรหรอกนะน้ำซุปไม่คิดเงินรวมเป็นเงินทั้งหมด186หยวนนางหวังรีบพูดแทรกขึ้นมา และได้ทอนเงินคืนให้กับผู้ชายคนที่ใส่แว่น ผู้ชายคนนั้นก็ไม่ได้พูดอะไรมากเขาวางเงิน100หยวนไว้บนโต๊ะแล้วก็รีบเดินออกจากร้านไปในขณะที่เขาจะก้าวเท้าออกจากร้านไปเขาได้หันตัวกลับมายกนิ้วโป้งพร้อมกับยิ้มให้กับนางหวัง นางหวังเห็นแล้วยิ้มตามเธอรู้สึกโล่งใจและมีความสุขขึ้นมาทันทีขอให้คนที่มีจิตใจดีทุกคนมีชีวิตที่สงบสุขสันติเจอแต่เรื่องดีๆ สุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก liker.com หลังจากที่ทุกคนได้ฟังคลิปนี้จบแล้วทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ